สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านครับ วันนี้ทัสไทยบ้านพามาเบิงนะครับต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ ผมไม้มีค่านะครับ เป็นไม้สวยงามนะครับ ผมออกดอกสีแดงสวยงามครับ ผม เขาเอิ้นว่ากกสะแบงครับ ผมนี่ครับกกสะแบงนะครับ ลักษณะของต้นนะครับลำต้นสูงนะครับ ผิว ผิวก็จะเป็นลายน้ำนะครับเนาะนี่ลักษณะของต้นนะครับ อ่า ผิวเป็นลายน้ำนะครับนี่ เป็นไงนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ให้ไปเบิ้งใบลักษณะใบเขาก็ สิมีขนนะครับ ขน ขนอยู่ใบนะครับนะสิเป็นขนน้อยๆอยู่ใบนะครับ นะครับใบของเขาครับ อ่า ให้มาเบิ้งครับอันนี้สิเป็นดอกครับดอก ดอกสีแดงสวยงามนะครับเต็มต้นครับเวลาเขาออกดอกนะครับ นี่ครับดอกสวยงามมากครับ นี่สีแดง อ่าเราจะเด็ดเด็ดให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็สามารถนำไปห้อยนะครับเฮ็ดกิจกรรมบุญผะเหวด นะครับบุญผะเหวดมหาชาตินะครับ อ่า นี่ครับ นำไปประดับตกแต่งนำวัดนำวานะครับผมนี่ดอกของเขาก็คือมีประโยชน์นะครับผม มีประโยชน์มากนะครับ นะครับแดงสวยงามนะครับ ดก โอ้เต็มต้นเลยครับให้ดู นะครับ สวยงามจริงนะครับ นี่ครับแดงงามเต็มต้นเลยครับผม สวยงามมากครับนี่ สวยงามจริงๆนะครับต้นใหญ่ครับต้นสูงนะครับผม ต้นสูงมากนะครับนี่ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ผิวนะครับ ผิวอยู่ตรงหัวมันนี่มันก็จะเป็น คือจะงอนไก่นะครับเนาะนี่คือจะงอนไก่นะครับ แล้วก็สิมีใบ แฉกลงมาสองถึงสามใบนะครับ อ่าส่วนมากก็จะเป็น สองใบนะครับนี่ เป็นแฉกลงมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาเอาไปใส่ประโยชน์นะครับประดับตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเขาก็สิห้อยนะครับห้อยเป็นพวงเป็นพวงนะครับนี่ ห้อยเป็นพวงแล้วก็ เอาไปประดับนำวัดนำวานะครับมีบุญมีงานนะครับสวยงามครับนี่ครับดอกสะแบงนะครับ สวยงามมากนะครับ คือลักษณะของต้นเขานะครับเนาะสูงนะครับ แดงเต็มต้นครับผม นี่เต็มต้นเลยนะครับ ครับสำหรับผู้ใดที่ยังบ่รู้จักนะครับเนาะว่ามันเป็นต้นหยังนะครับ นี่เห็นผ่านทางครับข้างทางก็บ่รู้ว่าเป็นต้นหยังครับภาษาบ้านเฮาก็กกสะแบงนะครับเนาะต้นสะแบงนะครับ ภาษาภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าจังไดนะครับเนาะก็ลองศึกษาเบิ่งหรือว่าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่ามาจากจังหวัดใดนะครับอำเภอใดจังหวัดใดนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเนาะภาษาอีสานก็ต้นบักต้นสะแบงครับผมโอเคครับสำหรับนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ